สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิธิรานาคาธรนะคะ รหัส 6721154027 เลขที่ 16 ค่ะ
ดิฉันนางสาว Kanyaluk Chengsri เลขที่ 29 รหัส 4045 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอในเรื่องของ Gimkit ค่ะ Gimkit นะคะก็คือเครื่องมือออนไลน์สำหรับการเรียนการสอนเชิงเกม มีลักษณะคล้าย Kahoot หรือว่า Quizizz ค่ะ แต่มีจุดเด่นก็คือผู้เรียนเนี่ยจะได้รับเงินในเกม หรือว่าพลังงานจากการตอบคำถามถูก แล้วสามารถใช้เงินหรือพลังงานนั้นอัปเกรดหรือซื้อไอเทมเพิ่ม เพื่อให้ได้คะแนนมากขึ้นค่ะ ค่ะวิธีการเข้าใช้งานสำหรับครูนะคะ ก็คืออันดับแรกเนี่ยให้เข้าเว็บไซต์ gimkit.com เพื่อสมัครสมาชิกค่ะ สามารถกดล็อกอินได้เลย จากนั้นให้ถ้ามีอีเมลแล้วสามารถกด continue ได้เลยนะคะ หลังจากที่เรากด continue แล้วเราก็จะเลือก educator สำหรับครูค่ะ แล้วก็กดเลือก new kit ค่ะ ใน new kit เนี่ยเราจะสามารถใส่ชื่อกิจกรรม เลือกภาษา แล้วก็เลือกวิชาได้ค่ะ ต่อมาให้เลือก add question ค่ะ เพื่อเพิ่มข้อคำถาม หลังจากที่เรากดเพิ่มข้อคำถามแล้วนะคะ ก็จะมีรูปภาพให้ใส่หรือว่าเสียงแล้วก็เป็นข้อความได้ค่ะ แล้วก็สามารถเลือกรูปแบบคำถามได้เป็น multiple choice หรือว่าเป็น text input ได้ค่ะ การเพิ่มตัวเลือกนะคะ ถ้าต้องการให้เลือกตัวไหนถูก ให้เครื่องหมายข้อนั้นเป็นสัญลักษณ์สีเขียวค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้กดเลือก Play Live เพื่อนำเกมไปใช้ในห้องเรียนค่ะ หลังจากที่เรากดแล้วนะคะ ก็จะมีเกมให้เลือกค่ะ ว่าเราจะเลือกเกมไหนไปใช้นะคะ เมื่อเลือกเกมแล้วนะคะ ให้กด continue ค่ะ หลังจากที่กด continue แล้วนะคะ มันก็จะมีการตั้งค่าเป้าหมายของเกมค่ะ การตั้งค่าเป้าหมายของเกมก็จะมีการกำหนดระยะเวลาเล่นของเกม เราสามารถกำหนดได้เลยค่ะ ว่าต้องการให้เล่นกี่นาที แล้วก็กำหนดพลังงานต่อคำถามค่ะ จากนั้นนะคะ พอเรากด continue แล้วเราก็จะมันก็จะขึ้น QR code หรือว่าเป็นรหัสของเกมให้นักเรียนกรอกค่ะ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะคะ ให้นักเรียนเข้ามาครบกันทุกคนแล้ว เราก็จะกด start เกมค่ะ เพื่อเริ่ม หลังจากที่เล่นเกมไปได้นะคะ แล้วก็ครบเวลาที่เรากำหนดไว้แล้ว เราก็สามารถกดปุ่มสีแดง แล้วก็กด yes เพื่อหยุดเกมได้เลยค่ะ
ต่อไปวิธีการเข้าใช้งานสำหรับนักเรียนนะคะหนึ่งก็คือให้นักเรียนสแกน QR code หรือว่ากดตามลิงก์ที่คุณครูส่งให้ได้เลยค่ะสองนะคะ เริ่มเกมและตอบคำถามเพื่อเพิ่มพลังงานในการเดินและกระโดดนะคะ มุมซ้ายล่างนะคะจะเป็นการกดตอบคำถามเพื่อที่จะเก็บพลังงานค่ะ ข้างบนมุมขวาบนนะคะ จะเป็นจำนวนพลังงานที่เราได้ตอบคำถามไปค่ะ เมื่อตอบคำถามถูกนะคะ เราก็จะได้รับพลังงานเพิ่ม จะได้ข้อละ 500 Energy ค่ะ ถ้าเราพอใจแล้วให้เรากด continue นะคะ เอ้ยไม่ใช่ ให้เรากดโค้ดนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากเก็บเพิ่มให้เรากด continue เพื่อตอบคำถามไปเรื่อยๆได้ค่ะ เมื่อจบเกมนะคะ จะมีอันดับขึ้นนะคะ เราสามารถเช็คได้ว่าเราอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่นะคะ ข้อดีก็คือช่วยเพิ่มการมีส่วนร่วมของนักเรียนค่ะ เพราะลักษณะเป็นเกมที่สนุกและท้าทายนะคะ 2 ก็คือระบบเงินเสมือนและพลังงานกระตุ้นให้ผู้เรียนมีแรงจูงใจต่อเนื่องนะคะ 3 ก็คือครูสามารถดูรายงานผลได้ละเอียดนะคะ เห็นว่าใครตอบคำถามถูกหรือผิดข้อไหนบ้างนะคะ นักเรียนไม่สามารถลอกคำตอบกันได้นะคะ เนื่องจากคำถามจะแรนดอมค่ะ ข้อเสียก็คือบางโหมดเกมหรือฟีเจอร์สูงสุดอาจจะใช้งานได้เฉพาะรุ่นโปรเท่านั้นนะคะ 2 ก็คือระบบบนอุปกรณ์มือถือแท็บเล็ตโดยเฉพาะโหมด Creative หรือว่า 2D อาจจะมีปัญหาเรื่องการแสดงผลหรือว่าควบคุมได้ค่ะ ข้อ 3 ก็คือบางคนอาจจะสนใจเกม สนใจกิจกรรมเกมมากกว่าการเรียนรู้จริงนะคะ ถ้าไม่ควบคุมให้ดีเกมอาจจะกลายเป็นสิ่งที่แข่งกันมากกว่าสอนเนื้อหาค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมีกิจกรรมให้ลองเล่นค่ะ
เดี๋ยวเราสักครู่นะคะ จะให้ทุกคนสแกน QR code ตามได้เลยนะคะ ทุกคนสามารถสแกน QR code ได้เลยนะคะ คนที่สแกนแล้วสามารถบอกได้นะคะ พอสแกนเข้าไปเนี่ยมันจะให้ใส่ชื่อของเรานะคะ สามารถใส่ชื่อเข้าไปได้เลย เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเห็นตัวการ์ตูนของตัวเองนะคะที่อยู่ แล้วก็จะต้อง อีก 30 วินะ10 วินะคะ เพื่อให้ทุกคนเข้า นี่ในหน้าจอก็จะเห็นของชื่อของแต่ละคนนะคะ
จะเรียนพลังธรรม
ตอนนี้มี 24 คนแล้วนะคะ
เพื่อนๆเข้าได้ไหมคะ ถ้าเข้าไม่ได้
แจ้งได้เลยนะคะ
บอกนะคะ เราจะเริ่มเกมกันแล้วนะคะ
โอเค เราเริ่มเกมแล้วนะคะ ทุกคนสามารถดูตรงมุมขวา มุมซ้ายล่างนะคะ จะมีเขียนว่า answer question ก็คือเราจะสามารถตอบคำถามได้เลยนะคะ พอเราตอบคำถามมันจะมี energy ขึ้นอยู่บนมุมซ้ายบนนะคะ นี่อันนี้เราก็จะร่วมเล่นด้วยให้ดูนะคะตอบคำถาม
อันนี้คือการตอบคำถามนะคะ
พอเราตอบคำถามมันจะมี energy ขึ้นให้นะคะ energy จะช่วยให้เราสามารถเดินไปต่อได้หรือว่ากระโดดไปที่สูงขึ้นได้ค่ะ
คำถามจะเป็นคำถามเกี่ยวกับเกมนี้ทั้งหมดเลยนะคะ
ถ้าคนไหนที่ไม่ได้ตอบคำถามนะคะ ในเกมมันจะขึ้นว่า low energy ให้เรากด answer question ได้เลยนะคะ อีก 50 วินะคะ กดคำถามไม่ได้ คำถามได้ไหม คำถามจะอยู่ที่ answer question มุมล่างซ้ายนะคะ
ถ้าขึ้นไปสูงแล้วร่วงลงมาจะเป็นการเริ่มใหม่นะคะ เพราะว่ามันตายแล้ว
อีก 10 วินะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็แล้ว คนที่ขึ้นไปอยู่อันดับสูงสุดก็จะอยู่บนบอร์ดสุดที่สูงสุดนะคะ
บังนะคะทำไมบังได้ทุกเกมเลยคะ
อันดับหนึ่งก็จะเป็นบังแล้วก็อันดับสองเป็นน้องเป็นชื่อนะคะ
น้องเอ๋ย
แล้วก็ตามลงมาเลยค่ะ ก็การนำเสนอ Gimkit ของเราก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ